สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJK Family ค่ะ วันนี้จะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนกำลังสนุกสนานกับการเก็บกระเทียมป่ากันค่ะ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นปีแรกที่เราเดินทางก้าวเข้าสู่วงการเก็บกระเทียมป่าอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนอีกหลายๆคนใช่ไหมคะ ที่เพิ่งเริ่มเก็บกระเทียมป่าเหมือนกันกับเรา และยังไม่รู้ว่าเจ้ากระเทียมป่าเนี่ยมีคู่แฝดค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นแฝดที่ร้ายมากนะคะ ประมาณเดียวกันกับกาสะลองสองปีหรือไม่ก็มุนินมุตาเลยล่ะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ พืชชนิดแรกมีชื่อเรียกภาษาเยอรมันว่า Maiglöckchen หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Lily of the Valley นั่นเองนะคะ พืชชนิดนี้จัดอยู่ในพืชที่มีพิษเลยค่ะ เขาจะเกิดช้ากว่าต้นกระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่าเนี่ยจะงอกช่วงประมาณเดือนมีนาค่ะ ต้นต้นมีนา แต่เจ้า Maiglöckchen เนี่ยเขาจะงอกช่วงประมาณเมษาหรือกลางเมษาค่ะ เพื่อนๆอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าเกิดเราหลงไปรับประทานพืชชนิดนี้จะเกิดอะไรขึ้น บางแหล่งข้อมูลนะคะบอกว่าถ้าเรารับประทานตัว Maiglöckchen ไปประมาณ 1-5 ใบเนี่ย บางคนก็อาจจะมีผลถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ ส่วนอาการหลังจากรับประทานเจ้า Maiglöckchen เข้าไปก็คือ จะมีอาการแน่นหน้าอก หัวใจเต้นผิดจังหวะ ช้าหรือเร็วเกินไป ท้องร่วง การมองเห็นผิดปกติ ตาพร่ามัวค่ะ เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน ฟังแล้วแอบเสียวสันหลังเลยแหละค่ะว่าไอ้ที่เราไปเก็บมาวันนั้นเนี่ยถูกหรือเปล่า พืชชนิดต่อไปนะคะมีชื่อว่า Herbstzeitlose หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Meadow Saffron นะคะ พืชชนิดนี้เนี่ยก็มีพิษร้ายแรงไม่แพ้กันเลยค่ะ บางแหล่งข้อมูลนะคะบอกว่าการรับประทานตัว Herbstzeitlose ไปแค่ 50 กรัมเท่านั้น ก็อาจมีผลถึงแก่ชีวิตเลยค่ะ ส่วนอาการหลังจากรับประทานพืชชนิดนี้นะคะ จะออกอาการหลังจากรับประทานไปประมาณ 2-6 ชั่วโมง อาการมีดังนี้ค่ะ คลื่นไส้ ถ่ายเป็นเลือด หายใจถี่และหายใจได้สั้นลง และถ้าเกิดหนักที่สุดนะคะ ก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้เลยค่ะ ฟังดูแล้วแอบขนลุกเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราจะสามารถแยกแยะพืช3ชนิดนี้ยังไง ไปฟังต่อเลยค่ะ เราขอแยกเป็นข้อย่อยๆนะคะ จะได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ข้อแรกนะคะ เรื่องกลิ่นค่ะ เจ้าตัวกระเทียมป่าเนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะก็คือมีกลิ่นคล้ายกับกระเทียม หรือใบกุ้ยช่ายบ้านเรานะคะ ส่วนพืชอีก2ชนิด คือ Maiglöckchen แล้วก็ตัว Herbstzeitlose เขาจะไม่มีกลิ่นค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของก้านหรือลำต้นนะคะ เจ้าตัวกระเทียมป่าเนี่ยจะมีก้านที่เล็กเรียว และใน1ก้านหรือ1ลำต้นจะมีแค่1ใบค่ะ ส่วนตัว Maiglöckchen เนี่ย เขาจะมีก้านที่ค่อนข้างสั้นกว่าตัวกระเทียมป่า และใน1ก้านเนี่ยก็จะมีเปลือกหุ้มนะคะ แล้วจะมีใบเนี่ยงอกออกมาจาก1ก้านน่ะ2ถึง3ใบค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น2ใบนะคะ ต่อไปตัว Herbstzeitlose เขาจะไม่เห็นก้านโดยชัดเจนนะคะ เขาจะงอกขึ้นมาลักษณะคล้ายๆกับกลีบกุหลาบ แบบซ้อนกัน แล้วก็มีหลายใบนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะใบกันค่ะ ตัวกระเทียมป่าเนี่ยเขาจะมีลักษณะใบที่ค่อนข้างอ่อนแล้วก็บางค่ะ เวลาเขางอกจากพื้นดินนะคะ เขาจะไม่ตั้งชันแบบนี้ แต่จะมีลักษณะ แบบนี้ค่ะ ด้วยคุณสมบัติของใบที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ ปลายใบเขาจะค่อนข้างงุ้มแบบนี้นะคะ จะไม่ตั้งชัน แล้วลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวกระเทียมป่าเนี่ยใต้ใบเขาจะมีลักษณะเป็นผิวด้านค่ะ จะไม่มันเงานะคะ อันนี้สำคัญมากอย่าลืมนะคะ ต่อไปตัว Maiglöckchen เนี่ยลักษณะใบของเขาจะค่อนข้างแข็งแรงกว่าตัวใบกระเทียมป่าค่ะ แล้วก็งอกจากพื้นดินไปก็จะมีลักษณะตั้งชั้นค่ะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ใต้ใบของเขานะคะ จะมีลักษณะมันเงานั่นเอง แต่กระเทียมป่าจะมีผิวที่ด้านและก็ไม่มันเงานะคะ อย่าลืม สุดท้ายนะคะ ตัว Herbstzeitlose เขา จะมีความแข็งแรงมากกว่า 2 ตัวแรกนะคะ คือใบจะค่อนข้างตั้งชันแล้วก็แข็งกว่ามากๆ ถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบนะคะ ตัว Herbstzeitlose เขาจะมีลักษณะคล้ายกับใบทิวลิปค่ะ แล้วเนื้อสัมผัสของใบนะคะ ก็จะมีความมันวาวทั้งด้านบนแล้วก็ใต้ใบค่ะ ทั้ง ใบข้างหน้าแล้วก็ใต้ใบ มีความมันเงาทั้งสองด้านค่ะ และเมื่อเขาเติบโตสมบูรณ์เต็มที่นะคะ ตรงกลางต้นตรงกอค่ะ เขาก็จะมีหน่อหรือหัวงอกขึ้นมานั่นเองค่ะ
ส่วนสุดท้ายจะเป็นลักษณะดอกนะคะ จะขึ้นรูปให้ดูค่ะว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เป็นยังไงล่ะคะเพื่อนๆ ข้อมูลที่เรานำมาฝากวันนี้ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเก็บกระเทียมป่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กันไปเยอะๆนะคะ อาจจะช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้อีกหลายคนเลยละค่ะสำหรับวันนี้ NJK Family ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ